ภูผา ดีใจ แม่ให้นาฬิกาภูผา ฟ้าใส ดู นาฬิกาภูผา ภูผาดูกำไลฟ้าใส ฟ้าใสดีใจ ภูผาก็ดีใจ พ่อ ฟ้าใส ใจดี แม่ภูผา ก็ใจดี ฟ้าใส พอใจ ที่มีพ่อใจดี ภู